ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้มีเรื่องราวของ Sneak Preview มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วกับ เอส ยู วี Hybrid รุ่นล่าสุดจากจีนนะครับ กับค่าย Great Wall Motor นั่นคือนี่เลยครับ Tank สามร้อย ครับ เอส ยู วี Hybrid คันนี้นะมากับ รูปเรือนร่างที่ใหญ่โตครับ ใหญ่โตอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใน segment เดียวกับ ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ รวมไปถึงกับ เอ่อ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่จากทางฝั่งจีนก็จะมีตัวของ เอช ซิก นะครับ ที่เป็นจากค่ายเดียวกันนะครับ ไซส์ของเขาเนี่ยความยาวไปที่ สี่เมตรเจ็ด สี่เมตรแปด โดยประมาณเลยทีเดียวนะ แล้วก็ ลูกเล่นแพรวๆเลย ความว่าลูกเล่นแพรวๆในที่นี้หมายถึงว่าฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆที่อยู่ในรถคันนี้ครับ มีมากมาย ณ วันนี้ได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับ ราคาจำหน่ายยังไม่รู้นะครับ ต้องรอทาง Great Wall เขาแจ้งราคาจำหน่ายกันอีกทีหนึ่ง แต่ในกลุ่มของเพื่อนสื่อมวลชนก็เดาๆกันไว้ว่าครับ หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสี่แสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ กับราคาค่าตัวของเขาในวันนี้ ก็เป็นลุ้นกันอีกที วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะเป็นการเปิดราคาจำหน่ายของ Tank สามร้อย ครับ เอาละครับ Tank สามร้อย ครับ มากับรูปทรงที่ผมบอกในเรื่องของกลุ่มของ เอส ยู วี นะ แล้วก็มีการเติมเต็มวัสดุ ที่เป็นในเกรดของพรีเมียมต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน ไฟหน้านะครับ เป็นในรูปแบบของ แอล อี ดี ที่เขาเรียกว่า Intelligent แอล อี ดี ส่วนไฟหลังนะครับ ไฟท้ายเรียกว่า Vertical แอล อี ดี แล้วก็ตัวของกระจังหน้า ติดตั้งในส่วนของสีเป็น No Black ที่เป็นสีดำเงาครับ ทำให้ดูหรูหรา ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นมา ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะ แล้วก็มีตัวของโป่งเนี่ย ที่ทำยื่นออกมาจากตัวบอดี้ ไว้ในกรณีของพวกเวลาลุยนะครับ หรือล้อยางจะดีดโคลนขึ้นมาก็ไว้ช่วย save ไว้ได้ ในส่วนของล้อและยางนะครับ เขาหุ้มยาง สิบเจ็ด นิ้วของ Continental มาให้ สเปค สองหกห้า หกสิบห้า สิบเจ็ด ดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อ ด้านบนหลังคา มีซันรูฟพร้อมราว rack หลังคามาให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ สัมภาระเยอะแยะมากมายนะ คุณก็สามารถ turn ไว้ข้างบน แล้วก็หาพวกกล่องอเนกประสงค์เนี่ย มาติดตั้งไว้ ซึ่ง จริงๆแล้วตัวของ Tank สามร้อย นะครับ ผมเองไปเจอตัวจริงเขาที่ประเทศจีนในครั้งที่เดินทางไปก่อนหน้านี้นะ ที่ประเทศจีนของแต่งรถรุ่นนี้เยอะมากๆ ซึ่ง Great Wall ในอนาคตก็จะเอาของแต่งพวกนี้เข้ามาจำหน่าย เฉพาะในส่วนของ Tank สามร้อย นะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยตามต่อกันอีกที แต่ผมก็เพิ่มเอาไว้เพราะว่ารถในรูปแบบตรงนี้ ฝากระโปรงท้ายหรือพื้นที่เก็บสัมภาระเขาไม่ได้เยอะมาก เขาก็เผื่อไว้ในการ turn สัมภาระขึ้นด้านบนหลังคาพร้อมกับไปพ่วงตัว ซันรูฟมาให้นะครับ แต่จริงๆแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ฝาท้ายทรงจี๊ปเลยครับ มีการติดตั้งตัวยางอะไหล่นะครับ ไว้ที่ตัวของฝาท้าย แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆรอบคัน รถจีนนะ เอ ดัส เนี่ยหรือเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดมาให้เต็มคันอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปไล่กันต่อว่า เอ ดัส ที่ว่ามีอะไรบ้าง แต่ฝาท้ายเขาเปิดในรูปแบบของเอ่อลักษณะคล้ายๆตู้กับข้าวนะครับ จะ ใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็มีโช้คค้ำให้ด้วย เปิดแบบนี้ก็เท่ดีครับ ดูคลาสสิกดีนะฮะ แล้วก็ตัวโช้คที่ไว้ค้ำฝาท้ายเนี่ย อันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวห้องสัมภาระด้านท้ายรถที่ผมบอก ถ้าเดินทางไกลๆมีสัมภาระมากมาย turn ขึ้นมาข้างบน ส่วนตัวของพื้นที่สัมภาระเองก็ก็ถือว่าใหญ่แหละ มีการซ่อนนะครับ เรื่องในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริด ไว้บริเวณนี้ ใต้ของตัวพื้นฝาท้ายนะฮะตัวตัวพื้นห้องสัมภาระ มีในส่วนของแม่แรงนะครับ แล้วก็ เป็นพวก เครื่องมือซ่อมต่างๆก็มีมาให้ นี่ในกรณีที่ ต้องการจะเชื่อมกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ ในบ้านนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีปลั๊กมาให้เรียบร้อยเลย ไว้ทำกิจกรรมในกรณีที่คุณเดินทางออกต่างจังหวัดหรือไปแคมปิ้งนะครับ ในป่าก็ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบพ่วงกับรถคันนี้ได้ ประตูหนักใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ บานใหญ่แล้วมีน้ำหนักพอสมควรครับ อ่ะไปดูข้างในกันต่อของเล่นเพียบ เพียบที่ว่ามีอะไรบ้างนะ อาจจะคุ้นตากับหลายๆส่วนของภายในเขาก็ได้ครับ เบาะนั่งหนังเนปป้าด้วย แล้วก็พวก เนี่ยฮะการตกแต่งเขาบอกว่าเป็นออกแบบในสไตล์พรีเมียมออฟโรดนะครับ วัสดุต่างๆที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ค่อนข้างจะคุ้นตาดูดิ เรื่องของช่องอากาศ turbine jet นะครับเรื่องของนาฬิกาต่างๆนี่ นิดนึงตรงนี้ว่ารถคันนี้นะเป็น All Wheel Drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีโหมดพ่วงมาให้หนึ่งโหมดสำหรับลุยนั่นก็คือ โฟโล หรือเป็นโหมดที่ใช้ในการลุยหนักที่มีการขบของฟันเฟืองหนักไว้ในการกรณีที่ว่าลุยสถานที่โหดๆที่เป็นโคลนที่เป็น ปีนหินต่างๆพวกนี้นะครับ โหมดนี้มีพ่วงมาให้เออแจ๋วดีปกติรถในสไตล์แบบนี้ All Wheel Drive ก็จะเป็น All Wheel Drive อย่างเดียวไม่ได้มี Four Low มาให้นอกจาก Four Low แล้วนะโหมดการขับขี่ที่เขา fix มาให้นอกจากในเรื่องของสปอร์ตนอกจากในเรื่องของโหมด normal นะครับ โหมดลุยอย่างลุยหิมะลุยหญ้าลุยโคลนมีมาให้อีก เท่ากับว่าคันนี้ไลฟ์สไตล์ต่างๆสามารถใช้คันนี้ตอบโจทย์ได้ หน้าจออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ สิบสองจุดสาม นิ้วเขาเบิ้ลคู่มาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอของพวก มัลติมีเดียต่างๆหรือหน้าจอพวกชุดแดชบอร์ดชุดมาตรวัดต่างๆนะกุญแจอยู่ผมเดี๋ยวผมลอง on ระบบดู โอ้โห อลังการดีเหมือนกันนะครับเนี่ย มีแสดงการทำงานของระบบขับเคลื่อนด้วย แล้วเขาบอกว่านี่นิดนึงเกียร์สวยนะดีไซน์ออกมา ล้ำสมัยทันสมัยดีนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเขาบอกในเรื่องของ mechanic ของเกียร์นะ รองรับการทำงานนอกจากเครื่องยนต์สันดาป ไฮบริด plug-in ไฮบริดเขารองรับได้หมดสำหรับเกียร์ชุดนี้นะครับแต่ detail ว่า ตัวเกียร์เป็นอะไรนั้นนะเรายังไม่ได้มีข้อมูลให้วันนี้เป็นในรูปแบบของ Sneak Preview จริงๆนะครับ พวงมาลัยนี่ท่านผู้ชมมีบวกลบด้วยเป็น Paddle Shift มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มัลติฟังก์ชันต่างๆก็ ควบคุมได้ที่พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมให้เพียบเลย เชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ทำได้แล้วทันยุคทันสมัยหมดแล้วในเรื่องของการ เชื่อมต่อต่างๆพวกนี้นะครับไม่ต้องห่วง จีนเนี่ย ไม่ยอมด้อยเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้แน่นอน ชุดในเรื่องของตัวคอนโซลเกียร์ก็อธิบายไปคร่าวๆไปแล้วนะครับมี ตัวช่วยจอดที่เป็นตัวเก็บภาพนะครับเก็บตามเส้นทางต่างๆมีมาให้ Ambient Light ปรับได้หลายเฉดสีตอนนี้ก็จะเห็นอยู่เป็นรูปไฟวิ่งนะครับไม่รู้ว่าภาพเนี่ยถ่ายทอดไปได้ขนาดไหนนะ แต่นอกเหนือจากนั้น Differential Lock เป็นไฟฟ้านะครับอาวุธลับของการลุยต่างๆมีมาให้หมด เบาะ มีระบายลมด้วยไล่ตามปุ่มฟังก์ชันพวกนี้นะ Auto Hold มีมาให้นะครับ ตัวของเอ่อ Hill Descent Control มีมาให้ค่อนข้างจะครบนะครับสำหรับ ฟังก์ชันของยุคของสมัย เอ ดี เอ เอส ล่ะ เอ ดี เอ เอส ที่เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยต้องบอกว่า ทั้งตัวระบบควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าคันนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีโหมดควบคุมความเร็วในกรณีที่ขับบนเส้นทางออฟโรดด้วยนะครับเตือนออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับ blind spot อะไร มีมาให้ครบอยู่แล้วนะอย่างที่ผมบอกของทางจีนเนี่ยไม่ต้องห่วงพวกนี้เขาให้มาเต็ม ให้มาเยอะมากๆ ด้านหลังของกล่องอเนกประสงค์มีแอร์นะครับ มีช่องแอร์ให้ แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบตัวปรับความเย็นปรับแรงลมไม่มีนะ มีตัวของ ยู เอส บี นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้สองจุด แต่ก็เป็นใน part ของ ยู เอส บี ธรรมดา ไม่ได้เป็น ยู เอส บี ซี เบาะแถวสองล่ะ พับได้ในกรณีที่ต้องการเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ one touch นะครับ คือต้องดึงในส่วนของตัวเบาะรองนั่ง ออกมาก่อน แล้วค่อยเอาส่วนของพนักพิงเนี่ย พับลงมานะครับ ตรงเนี้ย พื้นห้องโดยสารก็จะเป็นระนาบเดียวกับด้านหลังนะครับ ของชิ้นใหญ่ๆก็จะบรรทุกได้ พับทั้งได้ทั้งสองฝั่งนะ ก็ปรับ รูปแบบของห้องโดยสารได้หลากหลาย layout นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับขุมพลังของ Tank สามร้อยนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินเทอร์โบ แล้วก็ตัวของไฮบริดที่ว่าเอาเข้ามาช่วยเนี่ย ไม่ได้เน้นมาที่เรื่องของความประหยัด เขาจะเป็นการเติมในเรื่องของสมรรถนะที่มีสูงมากขึ้น เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้ผลิตกำลังแรงม้าได้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าในขณะที่แรงบิดนะครับ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็น flat torque ด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน รอบ แต่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าพร้อมกับแรงบิดอีก สองร้อย กว่านิวตันเมตร ทำงานประสานกันแล้วเนี่ย ผมว่าพารถคันนี้พุ่งทะยานให้มันลอยตัวไปได้อย่างไว ไวขึ้น แต่ ในเรื่องของอัตราเร่งต้องมาดูกันอีกที อัตราสิ้นเปลืองล่ะจะเป็นยังไงก็ต้องมาว่ากันนะครับ ว่าหลังจากที่ได้ไปสัมผัสกับรถคันนี้ มันจะว้าวแบบของเล่นที่มีเยอะแบบฟีเจอร์ที่มีเยอะๆในรถไหม หรืออัตราสิ้นเปลืองจะเป็น จุดอ่อนของรถคันนี้ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งครับ ชอบฝากระโปรงนิดนึงท่านผู้ชม ด้านหลังเนี่ย ควรจะมีในส่วนของไฟฟ้ามาให้เพราะมันหนัก แต่ข้างหน้าเบาเลยครับ แล้วก็มีโช้คมาให้ด้วย ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแบบในอดีตที่ผ่านมาครับ แต่ในกรณีการเปิดฝากระโปรงก็ต้องมีสองขยักนะ แบบรถยุโรป เป็นเรื่องของ safety ของเขาครับ เสียงแน่นๆเลยที่สัมผัสได้นะ เหล็กนี่มีความแกร่งจริงๆ ไม่ได้บอบบางเลยครับ แล้วก็ดูความสันทัดของตัวรถนะครับ ดูความบึกบึนของตัวรถ น่าสนใจว่าในกรณีที่เราเอาไปลองลุยบนเส้นทางออฟโรดเนี่ย โหมดการใช้งานต่างๆ จะช่วยเหลือกับสภาพเส้นทางที่จะไปเจอได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไว้มีโอกาส ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้จะต้องไปทำทดสอบเจ้า Tank สามร้อยอีกที แล้วไว้ค่อยมาเล่าให้ฟัง ท่านผู้ชมครับ ราคาจำหน่ายของน้องใหม่ เอส ยู วี Hybrid จาก Great Wall Motor กับ Tank สามร้อย เนี่ย สิ้นเดือนนี้รู้แน่ๆ พร้อมกับพี่ใหญ่ของเขาครับ Tank ห้าร้อย ครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Tank สามร้อย กับ Sneak Preview ครับ ที่เรามาเจาะลึกแบบใกล้ชิดกับรถจริงๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ